สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้นะครับเรามาเที่ยวเกาะสมุยกันนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับเรากำลังรอคิวขับรถลงไปจอดในเรือกันนะครับ เราเข้ามาแล้วครับผม ใต้ท้องเรือคือกว้างมากครับผมรถจอดได้หลายคันเลยครับ และนี่คือบรรยากาศบนเรือซีไทม์เฟอร์รี่นะครับผม เรือกำลังเทียบท่าเปิดประตูให้รถออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเปิดประตูให้รถออกไปแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังขึ้นไปยังเกาะสมุยนะครับ หาดนาทอนเกาะสมุยนะครับ คือรถเยอะมากๆเลยครับผม ใครจะมาแนะนำให้จองตั๋วล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับจะสะดวกมากครับผม ถึงแล้วครับผมนครเกาะสมุยครับตอนนี้ครับกำลังเดินทางไปที่พักครับ และนี่คือบรรยากาศนะครับทางไปที่พักของเราครับ บรรยากาศสวยมากครับผม และแล้วเราก็ถึงที่พักแล้วครับผมสมุยเบย์ครับมากับรถคู่ใจครับผมไปไหนไปกันทุกทีครับ นี่คือวิวบรรยากาศที่พักนะครับคือสบายมากครับผมราคาก็ไม่แพง นี่คือห้องพักที่เราได้จองไว้นะครับทุกคนคือสบายมากครับห้องพัก มีอ่างน้ำ วิวข้างนอกนะครับคือสบายมากเห็นวิวทะเลหมดเลยครับผม บรรยากาศคือดีมากครับผม สมุยเบย์ครับ มีสระน้ำครับผม และนี่คืออาหารเช้าจากทางโรงแรมนะครับ ข้าวผัดอเมริกันไข่ดาวไส้กรอก นั่งกินข้าวชมบรรยากาศวิวทะเลไปกันครับชาร์จมันควินพี่น้องเออ บรรยากาศสวยๆครับผม